สำหรับหลักการของ Deep Secure นะครับผม Deep Secure เนี่ยจะใช้วิธีการคัดสำเนาข้อมูลนะครับแล้วก็จะทำการแยกส่วนข้อมูลที่เป็นอันตรายออกไป ซึ่งแตกต่างจาก product อื่นในท้องตลาดบ้านเรานะครับเขาตรวจเจอ Malware หรือว่าข้อมูลที่เป็นภัยคุกคามเนี่ยเขาจะทำการ drop ข้อมูลทั้งชุดนั้นออกไปทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยไม่ได้รับข้อมูลเหล่านั้น สำหรับหลักการที่ Deep Secure ใช้คัดสำเนานั้นนะครับจะประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกนะครับ extract นะครับ extract เนี่ยจะเป็นการแยกข้อมูลออกมา แล้วก็นำข้อมูลที่เขาแยกออกมาเนี่ยมาระบุหาว่ามันเป็นภัยคุกคามหรือเปล่า หรือว่ามันเป็น malware หรือเปล่า ขั้นตอนที่ 2 verify หลังจากที่เราแยกข้อมูลออกมาแล้วนะครับ เราจะนำข้อมูลนะครับที่ถูกแยกออกมาแต่ละส่วนเนี่ยมา verify มาตรวจสอบนะครับ มาระบุหาว่าเอ้ยมันเป็นภัยคุกคามหรือเปล่า มันเป็น malware หรือเปล่า หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะลบข้อมูลชุดที่มันเป็นที่ไม่อันตรายออกไป แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย Build นะครับหลังจากที่เรากำจัด malware ที่มากับชุดข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะทำการนะครับสร้างข้อมูลชุดใหม่ขึ้นมาที่มันมีความปลอดภัยแล้วนะครับโดยอ้างอิงจากข้อมูลชุดต้นฉบับนะครับที่ตัว Deep Secure ได้รับ ซึ่งประโยชน์ก็คือผู้ใช้งานเนี่ยจะได้รับไฟล์ข้อมูลที่ปราศจาก malware และใช้งานได้จริง จริงๆ แล้วนะครับ Deep Secure เนี่ยเหมาะสมกับทุกองค์กรเลยนะครับ ถ้าองค์กรเหล่านั้นเนี่ยต้องการความปลอดภัยในการรับส่งไฟล์ข้อมูลมากๆ โดย Deep Secure เนี่ยจะช่วยเข้ามายืนยันได้ว่าจะไม่มี malware หรือว่าภัยคุกคามเนี่ยแอบแฝงมากับไฟล์ข้อมูลที่มีการรับส่งกันภายในองค์กร ผมขอฝากตัว Deep Secure ภายใต้แนวคิด The Threat Exchange Information Safely เอาไว้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ